เผยเรนเดอร์ SAMSUNG Galaxy Tab เอส แปด ขนาด สิบเอ็ด นิ้ว พร้อมข้อมูลสเปค วันนี้ทาง IT FAST มีโปรโมชั่นพิเศษมาบอกนะครับ กับ Shopee Payday Sale ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ช็อปกระหน่ำส่งท้ายเดือนกับดีลเด็ด ยี่สิบห้า บาท โค้ดส่งฟรีขั้นต่ำ ศูนย์ บาท โค้ดลดสูงสุด สองพันห้าร้อย บาท เมื่อช็อปขั้นต่ำ เจ็ดร้อย บาท สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับช่วงเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว ทาง Samsung ได้เปิดตัวแท็บเล็ตเรือธง อย่าง Galaxy Tab เอส เจ็ด Series ไปแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้เริ่มมีข้อมูลเกี่ยวกับทายาทรุ่นใหม่ ที่น่าจะเปิดตัวช่วงต้นปีหน้าออกมาอย่างต่อเนื่องเลยครับ โดยทางเว็บไซต์ซูตอนได้ร่วมมือกับ Steve H. McFly at OnLeak ได้ทำภาพเรนเดอร์ของ Galaxy Tab เอส แปด ขนาด สิบเอ็ด นิ้ว ที่อ้างอิงจากข้อมูลสื่อต่างๆออกมาครับจากภาพเรนเดอร์จะเห็นได้ว่า Galaxy Tab เอส แปด ขนาด สิบเอ็ด นิ้ว ยังคงยึดพื้นฐานดีไซน์ที่คล้ายกันกับรุ่นก่อน ด้วยดีไซน์แบบขอบเหลี่ยม และมีฝาหลังที่เป็นอลูมิเนียมขึ้นรูปครับ โดยมีขนาดตัวเครื่อง สองร้อยห้าสิบสามจุดเจ็ดห้า คูณ หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดสามศูนย์ คูณ หกจุดสองสี่ มิลลิเมตร ส่วนสเปคของ Galaxy Tab เอส แปด ขนาด สิบเอ็ด นิ้วคือ มีหน้าจอขนาด สิบเอ็ด นิ้ว ความละเอียด สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล ดับเบิลยู คิว เอ็กซ์ จี เอ Plus พาเนลหน้าจอเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด ให้แรมมาที่ แปด กิก รอมให้มาที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ระบบปฏิบัติการ Samsung One ยู ไอ ให้กล้องหลังคู่ความละเอียด สิบสาม ล้านกับ ห้า ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่มาที่ แปดพัน มิลลิแอมป์ รองรับชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์ ผ่านพอร์ต ยู เอส บี สี่ ด้วยครับโดยข้อมูลก่อนหน้านี้อ้างว่า Galaxy Tab เอส แปด Series อาจจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นคือ Galaxy Tab เอส แปด ขนาด สิบเอ็ด นิ้ว และ Galaxy Tab เอส แปด Plus ขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้ว และ Galaxy Tab เอส แปด Ultra ขนาด สิบสี่จุดหก นิ้ว ซึ่งในรุ่น Galaxy Tab เอส แปด Plus และ Galaxy Tab เอส แปด Ultra จะใช้หน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี อีกด้วยครับตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ